สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ไก่มาอยู่ที่ เพจของเอนไซม์นะคะบำบัดนะคะ อยากจะบอกว่าวันนี้นะคะหัวข้อที่จะมาคุยกันก็คือว่า ความลับของ สุขภาพดีนะคะของตัวเองเนี่ย ไก่อายุ52ปีนะคะ และไม่เคยไปหาหมอที่โรงพยาบาลมากกว่า20ปีนะ อยากจะรู้ไหมคะ ว่า ความลับ ของคนอายุ52ปีนะแล้วไม่ได้ไปหาหมอนะ ถ้า มีอาการอย่างมากก็แค่เป็นหวัดนะคะพอเป็นหวัดเราก็ดูแลสุขภาพด้วยธรรมชาติบำบัดนะบางทีก็ดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็นอนพักผ่อนและที่สำคัญนะคะไก่มีนี่ นะคะ เอนไซม์ RD Fresh Plus นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวช่วยของไก่อย่างดีมากเลยเวลา เพลียนะคะหรือไม่สบายแล้วเนี่ย ก็ใช้ตัวนี้นะคะดื่ม มันเป็นอะไรที่แบบว่า มันลงตัวมากเลยนะคะ เนี่ย ง่ายมากไม่สบายเวลาเพลียหรือว่าเหนื่อยนะคะก็แค่ ลิน ดื่มครึ่งหนึ่ง และที่สำคัญนะคะถ้าเราเก็บไว้ในตู้เย็น เวลาเราดื่มแล้วเนี่ยโอ้โหรสชาติอร่อยอย่าบอกใครเชียวเลยนะคะเนี่ยดื่มอย่างนี้ แล้วก็อมไว้ในปากประมาณ5วินาทีนะคะ5วินาทีเพื่อที่จะให้ เอนไซม์เนี่ยสามารถดูดซึมเข้าผ่านทางเลือดนะหลอดเลือดดำที่อยู่ใต้ลิ้นของเรานะคะโดยจะไม่ผ่านกระบวนการ ย่อยอาหารทางกระเพาะนะคะเพราะว่า ตัวนี้นะคะมี อานุภาพเป็นนาโน 0.0001 ppm นะสามารถดูดซึมเข้าผ่าน เส้นเลือดได้เลยนะคะสามารถดูดซึมเข้าผ่านผนังหลอดเลือดได้นะคะ อันนี้ อนุภาคนะคะเล็กกว่าน้ำอีกซึ่ง เราสังเกตดูเวลาเราดื่มเข้าไปเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้เลยนะคะสวัสดีค่ะสำหรับท่านที่มารับชมนะคะวันนี้นะคะ Kaie มาเผยเคล็ดลับว่า อายุ52ปีแล้วเนี่ย โดยปกติเนี่ยคนที่อายุ30ปีนะคะสังเกตดูนะคะว่าโรคต่างๆเริ่มจะถามหานะคะอันนี้มาดื่มนี่คือเคล็ดลับของ Kaie นะคะ โอ้โห คือดื่มเข้าไปทุกครั้งเนี่ยเราจะรู้สึกถึงความสดชื่นนะ เพราะว่า ตัวนี้สกัดมาจากผลไม้ดิบสด มากกว่า12ชนิดผสมกับสมุนไพรจีนซึ่งลงตัวมากเลยนะ โอ้โหมันอร่อยอร่อยยิ่งกว่าน้ำผลไม้ที่เราซื้อมาจากเซเว่นนะคะ ตัวนี้ เหมาะสำหรับคนที่ ต้องการที่อยากมีสุขภาพดีนะคะป้องกันก่อนป่วยหรือคนที่ป่วยแล้วต้องการดูแลสุขภาพในระดับเซลล์ก็สามารถดื่มตรงนี้ได้นะคะตัวนี้จะไปช่วยฟื้นฟูนะคะเซลล์ของคุณให้แข็งแรงมากขึ้นนะคะ แค่ครึ่งแก้วที่ Kaie ดื่มเมื่อกี้นะ โอ้มันมีผลไม้เนี่ย เท่ากับ5กิโลเลยนะ เวลาที่ เราไม่สบายแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะทานผักผลไม้สดนะแต่เนื่องด้วยในปัจจุบันนี้ถามว่าคุณสามารถทานผลไม้หรือผักวันละ 4-5 กิโลได้ไหม 4-5 กิโลเนี่ยวันหนึ่งดื่ม2ครั้งใช่ไหมคะ2ครั้งก็10กิโล10กิโลคุณสามารถกินผักผลไม้ได้วันหนึ่ง10กิโลไหมคะ ถ้า คุณทำได้นะคุณแค่ ทานอาหารให้ครบ5หมู่แล้วก็ทานผักผลไม้สดนะคะคุณก็จะได้เอนไซม์โดยที่ไม่ต้องไปใช้อาหารเสริมใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ เฮ้ยมันไม่ไหวแล้วอ่ะ เรา โอ้ร่างกายเราอ่อนเพลียเราป่วยร่างกายเราป่วยเราจะต้องกลับมาดูแลนะคะกลับมาดูแลวิธีการดูแลสุขภาพที่ดีที่สุดก็คือการดูแลเซลล์นะคะไม่ใช่การไปกินยาเพื่อที่จะ มาทำให้อาการป่วยของเราเนี่ยหรืออาการบาดเจ็บของเราเนี่ยมันหายมันลดลงบางครั้งนะคะอย่างเช่น ถ้าเป็นมะเร็งนะคะ ถ้าเป็นมะเร็งนะคะ ค่ะสุดยอดค่ะสวัสดีค่ะคุณนัทค่ะสุดยอดค่ะ เอนไซม์ซึ่ง จะเป็นเทรนในการดูแลสุขภาพในอนาคตแทนการใช้ยานะคะ แล้ว คุณจะเห็นว่านะคะอย่างเช่นเวลาป่วยเป็นมะเร็งนะคะเป็นมะเร็งเนี่ยหลักการรักษาของปัจจุบันก็คือว่า 1. ผ่าตัดเอาก้อนที่มันเป็นเนื้อร้ายออกนะคะ 2. ฉายคีโมนะให้คีโมหรือกลืนรังสีตัวนี้มันก็จะไปจัดการเซลล์ที่มันเป็นมะเร็งนะเซลล์ที่มันเสียแล้วและที่สำคัญนะมันก็จะไปจัดการเซลล์ดีด้วยสังเกตดูนะคะคนไหนที่ให้คีโมมาแล้วเนี่ย จะมีความรู้สึกอ่อนเพลียเพราะว่าร่างกายเราถูกสารเคมีเข้าไป ฆ่าเซลล์นะคะรวมทั้งเซลล์เสียแล้วก็เซลล์ดี บางทีผมร่วงบางคนเนี่ยผมร่วงเลยกว่าจะฟื้นมาได้เนี่ยกว่าผมจะงอกมาใช้เวลาหลายเดือนบางคนเป็นปีนะ ตอนนี้ไก่ก็อยากจะบอกว่า วิธีการดูแลสุขภาพง่ายๆด้วย คุณอยู่กับบ้านคุณไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะคะเพียงแค่คุณดื่มช่วงตอนเช้าตอนเย็นก่อนอาหารและที่สำคัญนะคะถ้าเราทานยานะเราจะมีความรู้สึกว่า โอ้โหยาไม่อร่อยเลยมันขมหรือ บางทีมันแบบ โอ้โหกินแล้วแบบทำให้เนื้อตัวเราไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ตัวนี้นะ โอ้โหยิ่งเอาแช่ตู้เย็นนะ อย่าให้เผลอนะบางวันเนี่ยหมดเป็นขวดเพราะว่ามันอร่อยนะคะและก็ทรงคุณค่าในการช่วยทำให้สุขภาพของคุณดีขึ้นนะคะอันนี้ไก่ขอแนะนำนะคะและเป็นความลับของไก่ที่ไก่ใช้ถ้าท่านไหนสนใจ ที่อยากจะดูแลสุขภาพนะคะดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงแล้วและที่สำคัญนะมันยังทำให้ผิวพรรณหน้าตาของเราเนี่ย อ่อนเยาว์ลงนะเด็กขึ้นกว่าเดิมอันนี้ confirm ค่ะว่ามันเป็นจริงเพราะว่าไก่พิสูจน์มาแล้วว่า ตอนนี้มีคนถามว่าไปทำอะไรมาทำไมหน้าตาดูดีขึ้นนี่ค่ะคือเคล็ดลับที่ไก่จะมาเฉลยวันนี้นะคะ RD Fresh Plus Enzyme นะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะท่านไหนที่เห็นคลิปนี้นะคะถ้าคุณ นะคะ ถ้าคุณมี อาการป่วยหรือมีญาติพี่น้องหรือคนครอบครัวของคุณหรือคนรู้จักที่คุณเจอแล้วเนี่ยเขานะคะเขาป่วยแล้วเขารักษาแล้วเขาไม่ดีขึ้น อันนี้นะคะ ให้ติดต่อมาที่ Kaie เพราะว่า ทางบริษัทเราการันตีนะมีการันตีด้วยนะมีที่ไหนบ้างเวลาคุณไปรักษานะโรงพยาบาลหรือไปรักษาที่ไหนก็ตามว่าถ้าคุณไม่ดีขึ้น เอาเงินคืนไปนะมีที่นี่ที่เดียวนะคะ RD Fresh Plus นะคะ ยินดีที่จะคืนเงินให้ถ้าคุณปฏิบัติตามข้อกำหนดแล้วนะแล้วอาการที่คุณไม่สบายมันไม่ดีขึ้น คุณเรานะคุณสามารถรับเงินคืนนะทุกบาททุกสตางค์นะคะ ถ้าท่านไหนสนใจสามารถติดต่อมาที่ใต้คลิปนี้หรือเบอร์ติดต่อนะคะ 0944265297 ค่ะ นะ Kaie ยินดีให้คำแนะนำนะคะ คือคุณไม่จำเป็นจะต้องมาซื้อ สินค้าเราก็ได้ขอให้มาปรึกษาเราว่า อาการที่คุณเป็นอยู่ เราจะช่วยได้ยังไงนะคะ Kaie ยินดีให้คำปรึกษานะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณและก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมไลฟ์นะคะและก็ มาชมสดและก็มาชมย้อนหลังนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะและที่สำคัญนะคะมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ